หุ้นไทยไม่ใช่เหตุผลใดๆที่จะหมดหวัง พรุ่งนี้เราจะพูดถึงการลงทุนในหุ้นไทยที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสนใจมากๆทั้งในวันนี้และในอนาคตมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราไม่ควรหมดหวังกับหุ้นไทยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ยินเสียงบ่นจากนักลงทุนใหญ่และเล็กทั้งหลายเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นไทยที่เมาก็หนีไม่พ้นแรงขายที่ออกมาทีๆทำให้ดัชนีร่วงหลุดแนวรับอย่างง่ายดายการลงไปทดสอบแนวรับสำคัญบริเวณ 1,265 จุดนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามีการพิสูจน์ว่านักลงทุนสถาบันจะกลับมาช้อนหุ้นอีกครั้งหรือเปล่าการลงทุนในหุ้นที่ราคาถูกมากๆอาจเป็นสิ่งที่นักลงทุนไม่ควรพลาด นักลงทุนที่มีประสบการณ์มากกว่าอาจจะมองว่าการยืนปิดที่ระดับ 1,269.26 จุดลบไป 18.18 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 3.2 หมื่นล้านบาทท่ามกลาง PE 15.87 เท่าและมีอัตราเงินปันผลตอบแทน 3.62% อาจจะเป็นระดับที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนขนาดไหนการลงทุนในหุ้นไทยมีความเสี่ยงแต่ก็มีโอกาสด้วยการเข้ามาลงทุนในช่วงนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจ โมนิก้าต้องการให้นักลงทุนมองผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ที่ออกมาทั้งดีและไม่ดีการตอบรับของราคาหุ้นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วการตั้งฐานใหม่ในตลาดหุ้นไทยเพื่อรอเวลาเทคตัวขึ้นใหม่อีกรอบก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมีปัจจัยบวกเกี่ยวกับงบไตรมาส 4 ที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าจะออกมาดีหลังจากรัฐบาลอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบสุดซอยทำให้ GDP ไตรมาสนี้โตดีสุดๆเมื่อเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นการร่วงลงของหุ้น MTC ลงมายืนปิดที่ระดับ 35 บาทลบไป 2 บาทหรือลงไป 5.41% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 586 ล้านบาท ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการช้อนหุ้นเก็บไว้ในพอร์ตหลังจากราคาหุ้นลงมาใกล้จุดเด้งกลับที่บริเวณ 34 บาทผนวกกับวันนี้หุ้นเทรดบน PE 12 เท่าทำให้เราเชื่อว่าความเสี่ยงในการลงทุนมีไม่มาก หุ้น IRPC ก็เป็นรายที่น่าสนใจอีกหนึ่งรายหลังจากราคาหุ้นลงมายืนปิดที่ระดับ 1.01 บาทลบไป 0.03 บาทหรือลงไป 2.88% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 64 ล้านบาทการลงมายืนที่บริเวณจุดเด้งครั้งก่อนผนวกกับผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ที่เริ่มกลับมามีกำไรทำให้เราเชื่อว่าจะมีแรงซื้อไหลกลับมาในหุ้นตัวนี้อีกครั้ง มาพูดถึงเรื่องมีหวังขึ้นมาทั้งที่โมนิก้าย่อมมองไปที่หุ้น EA ที่มีผลงานไตรมาส 1 กำไรกว่า 200 ล้านแต่ไตรมาส 2 ขาดทุนกว่า 700 ล้านขณะที่ไตรมาส 3 มีกำไรกว่า 200 ล้านอาจทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจแต่ถ้าดูจากแผนพลิกฟื้นธุรกิจด้วยการทำให้สภาพคล่องดีขึ้นและเร่งระบายรถเมล์ไฟฟ้าก็ทำให้เราเชื่อว่าการยืนปิดที่ระดับ 2.82 บาทลบไป 0.04 บาทหรือลงไป 1.40% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 98 ล้านบาทท่ามกลาง BV 5.16 บาทก็น่าสนใจมากๆหุ้นโรงเรียนของหนู SISB ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกหนึ่งรายที่ถูกรินขายเป็นเวลานานแต่ล่าสุดเราก็ได้เห็นราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาปิดที่ระดับ 12.30 บาทบวกไป 0.70 บาทหรือขึ้นไป 6.03% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 265 ล้านบาทท่ามกลาง PE 12 เท่าทำให้เราเชื่อว่าการไหลตามน้ำอย่างไม่ต้องสงสัยนี้เป็นช็อตที่น่าสนใจ หุ้นMAGUROก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกหนึ่งรายที่ไม่กระโดดลงไปเล่นในเกมสงครามราคาและพยายามเจาะตลาดเฉพาะทางทำให้กำไรไตรมาส 3 โตเป็นประวัติการณ์และทำให้เราเชื่อว่าปีหน้าจะโตได้อีกแบบนี้หุ้นถึงวิ่งขึ้นมาปิดที่ระดับ 22.50 บาทบวกไป 1.70 บาทหรือขึ้นไป 8.17% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 77 ล้านบาทแบบชิลๆและยังได้ข่าวว่าจะมีการอัพเป้าอีกด้วย มาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องคือการลงทุนในหุ้นไทยที่มีความเสี่ยงแต่ก็มีโอกาสด้วยการเข้ามาลงทุนในช่วงนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจการเลือกหุ้นที่มีผลการดำเนินงานดีและมีแนวโน้มที่จะติดต่อกันก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนควรพิจารณา โมนิก้าและทีมงาน